ครับก่อนที่เราจะขึ้นไป ยังเขาใหญ่นะครับ เราก็ต้องมาขอขมาศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่ก่อนนะครับ เพื่อให้ท่านนะครับปกปักรักษานะครับ คือทุกคนต้องมาครับ อ่า หรือถ้าไม่มาแวะมา
มองไปทางพ่อ
ไหว้ขอขมาก็บีบแตรนะครับ แต่ว่าขาลงเนี่ย ขาจะกลับนะครับ ทุกท่านก็ต้องมาขอขมา นะครับ เพื่อให้เดินทางกลับบ้าน ปลอดภัยนะครับ ให้ท่านช่วยปกปักรักษาในระหว่างเดินทางกลับนะครับ ก็คลิปนี้ ผมก็ เดินทางกลับไปแล้วครับ ก็คือมา มาแค่ หนึ่งคืนแล้วก็สองวันนะครับ ก็ก่อน ลาเขาใหญ่ไปก็ อย่าลืมแวะมาขอขมากราบไหว้นะครับ ขอ พร
เขาสื่อหนาสวนเลยอ่ะ
นะครับจากหลวงหลวงปู่ด้วยนะครับ
เนาะ
จาก
สวนเลยเป็นแต่แสบครับ
หลวงพ่อด้วยนะครับทริปนี้ผมก็
มันมีรถข้างหน้าฝั่ง
ขออำลากลับบ้านนะครับ
มันจะแซง
ก็สนุกสนานครับ ได้เห็นทุกอย่างนะครับ ธรรมชาติ ได้เห็นภูเขา ได้เห็นนก ได้ยินเสียงนกน้ำตกนะครับ แต่เสียดายอย่างหนึ่งครับ คือน้ำตกเหวนรกไม่ได้ไปนะครับ อยู่ไกลมากครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอขอบพระคุณมากครับ ก็ขอจบทริปเที่ยวเขาใหญ่นะครับ ที่คลิปนี้เลยนะครับ ขอบคุณมากที่ติดตามทุกคลิปนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ และฝากเข้าไปดูนะครับ playlist ทริปเที่ยวเขาใหญ่ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ